กับวันนี้ผมก็กำลังมาเปลี่ยนธงสวัสดีครับ ก็มาเปลี่ยนธงชาติใหม่
จากเดิมเท่าไหร่จากเดิมผืนเล็กใช่ไหม โอเคเดี๋ยวเราแกะเปลี่ยนธงผืนเล็กของพี่กัปตัน
ใช
แต่เราจะเปลี่ยนเป็นผืนใหญ่ใช่ไหม
่ ใช่
เราได้เราซื้อผืนใหญ่มาใหม่แล้ว
ธงบรูไนยังไม่ได้ทำเลย
ธงประเทศอื่นเราจะไม่ทำ
ใช่
เราจะชักเฉพาะธงประเทศไทย พี่กัปตันมัดไว้นานแล้วอันนี้มันผืนเล็ก เลยขอเปลี่ยนเป็นผืนใหญ่ เลยไปซื้อมาใหม่ โอเคแกะออกแล้วเดี๋ยวพอดึงเนี่ยเดี๋ยวมันขึ้นข้างบน โอเค เดี๋ยวพอเอาธงผืนใหญ่ เอาถือไว้ก่อนถือไว้
ดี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 
นี่เราได้ธงผืนใหญ่มาแล้ว
ดีดีดี
จึ๊บ
ดีดี
เอ้ย โทษที
ดี ดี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 
ไอ้กลางเพื่อนดู
ดีใหญ่ๆเลย
นี่ผืนใหญ่เบ้อเร่อเลยนะ โอเคพี่มัด มัดเองเลย นี่ลมลมมาแล้วลมโบกสะบัดมาแล้ว ผืนใหญ่กว่าเดิมนะครับพี่กัปตันจะชักขึ้น
ต้องเอากลับด้วย
เอากลับได้ไหม
ใช่
ทำไมอ่ะไม่ผูกไว้นี่เลย
ไม่มันจะขาดต้องไปซื้อใหม่ไม่ได้
เหรอ เหรอ พี่มัดได้ไหม
ใช่
พี่กัปตันมัดเอง ดึงขึ้นให้สุด ไปเอาไปอีกเยอะๆก็ได้ ขนาดนั้นเลยเมตรห้าสิบคูณเมตรหนึ่ง
ใช่เมตรหนึ่ง
โอ้ลมพัดแรงมาก
เออ
<laughs> โบกสะบัดเลย ได้ไหม มือแรง มัดสองครั้งเลยนะ
ไม่สำคัญ <laughs> ก็
เออโอเคมัดอีกรอบนึง
ตัดแล้วแค่นี้แหละ
ไม่มันพอลมพัดแรงมันไม่ไม่ออกนะ
เพราะต้องเอาเอาออกแล้วค่ะ
เออ มัดอีกรอบนึง พอลมพัดแรงแล้วมัน ไม่อยู่ โอเค ดึงขึ้น
ตีตีตี
อ่ะมัดใส่อีก ด้านล่างทีนี้
เกตัวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวมันจะไปไหนเดี๋ยวพี่จะมัดตรงข้างล่างตรงนี้
โอเค
จะมัดตรงนี้เลย
อ่าพี่กัปตันมัดเองเลยวันนี้
มัดกับ พ่อมันจะวัดกับเชือกตรงนี้เลย
มัดให้แน่นนะไม่งั้นไม่อยู่นะเวลาลมพัด ดูว่าพี่กัปตันจะมัดยังไง
มัดแบบนี้
มัดได้ไหม
เดี๋ยวเอาขึ้นรถ
เออ มาลุ้นกันว่าพี่กัปตันจะมัดได้ไหม ก็มัดด้านนี้ด้วยสิ มัดเข้าหากันนี่ ครั้งก่อนยังมัดได้เลย
จับตรงนี้ก่อน
ไม่พี่ก็มัดอย่างนี้ มัดอย่างนั้นไม่อยู่หรอก
ง่าย ก็ไม่รู้สิ
ไม่พี่ต้องมัดอย่างนี้แล้วพ่อทำให้ดู
ไม่ จับไว้นี่ เชือกจับไว้ยาวๆ ไม่ใช่ แม่ไม่ จับไว้ จับ
อย่างนี้ไงมัดอย่างนี้พ่อจะบอก
โอ้ย
มัดเข้าหากันไงเออ แล้วก็ดึงปลายด้านนู้น เอาทีนี้ไปจับปลายสีขาวมา ไม่มัด แล้วก็เอาสีขาวมามัดกับปลายด้านนี้
นี่เหรอ ว่า
เอามาพ่อจะทำให้ดูวิธี
ไม่
ดึงเออดึงแรงๆ
เอือ
อืม โอเคทำได้อยู่ ลองดึงขึ้นทีนี้
ลองดิ
โอเคชักขึ้นสู่ยอดเสาแล้ว เอาดึงขึ้นให้มันสุด โอเคเอาไม้มัดใส่เสาทีนี้ ให้โบกสะบัดอยู่ข้างบนกัน เอาเชือกให้ตึงเท่ากัน อย่าให้ติดเสา ดูพี่กัปตันมัดเชือกกับเสาธง ลมแรงแล้วลมแรงแล้วโบกสะบัดแล้ว เก่งมากครับ พันพันเสาอีกแล้วเดี๋ยวมันไม่อยู่พันไม่ได้นี่
ไม่ต้องพันอย่างเยอะ เดี๋ยวก็บกสะบัดไม่สวยหรอก ต้องทำแบบ
โอเคโบกสะบัดแล้วนะ สวยงามมากเลยครับ ต้องโบกสะบัด พอแล้วอย่าไปพันขนาดเยอะขนาดนั้น มัดได้แล้ว
ไม่เชื่อมันยาวอะไร เชือกเราเล็กอยู่บ้านน่ะก็ ลมพัดแรงเลย
อืมแรงเลยขาดที่เราไปเปลี่ยน เหมือนคลิปก่อนใช่ไหม
ได้
โอเคพอแล้วเดี๋ยวออกไม่ได้
เรียกลงก่อน
พันเสาอ้อมอย่างนี้
ไม่ มัดก็ไม่สวยหรอกคนก็ไม่เห็นก็ไม่สวย
พอแล้วมัดได้แล้ว
เขาทำแบบนี้ไง นี่
เอาพันใส่เข้าด้านนี้ด้วย
ทำ ไม่
ดึงดึงตึงนะ อืม พอพอดึงตึง เออ โอเคดึงเลยเออโอเค พอแล้วนะเดี๋ยวปลายไปงั้นแหละ โอเคทำความเคารพ
ก็ก็
นะกินข้าวทีนี้บ๊ายบายก่อน
มันก็พันแรงแรง
<laughs> เรามาพาดแดงแล้ว ผลงานพี่กัปตันมัดเองครับ กับเสาธงไม้ไผ่ที่บ้านย่า
มาม่ามันอืดแล้ว
ไปกินมาม่าไป เอาบ๊ายบาย โอเคครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับ
ไปล้างมือหรือยังไปล้างมือก่อนค่ะ